สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ในรายการของ Riw รีวิวของ วันนี้นะครับริวก็จะมารีวิวอ่าเซรั่มกับโทนเนอร์ปราบสิวนะคะ จากแบรนด์ Naturista นะคะอ่ะตัวนี้จริงๆมันมีเป็นเซตนะคะ ซึ่งถูกกว่าแต่ว่าอันเนี้ยริวซื้อมาเป็น สอง ตัวก็คือเซรั่มกับโทนเนอร์เดี๋ยวเราให้ไปดูหน้าตากันเลยนะคะ เริ่มจากเซรั่มนี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนเคยเห็นไหมคุณคุ้นตากันไหมราคาค่อนข้างถูกมากเลยเดี๋ยวก่อนที่จะไปฟังราคาเดี๋ยวเราจะไปดูแบบรีวิวแยกด้วยละกันเนาะไปแบบรีวิวแยกกันอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าตาเป็นเซตก่อนละกันเนี่ย ขึ้นไปเลยนี่ อันนี้คือจบเลยราคาไม่เกิน สี่ร้อย บาท งบปราบสิวก็คือมีพวกอ่าโฟมล้างหน้า เซรั่มโทนเนอร์ น้ำตกอ่ะอันนี้ก็คือเลิศสารสกัดหลักเป็น tea tree นะคะอ่ะตัวนี้เราเริ่มจากตัวโทนเนอร์ก่อนละกันนะคะ หน้าตาโทนเนอร์นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ขนาดเนี่ยก็ค่อนข้างยาวนะคะ แต่ว่าไม่ได้กว้างมากนะคะ สามารถพกพาก็ได้นะ เราพกพาไปหลายจังหวัดเลยนะคะ ขอนแก่นเชียงใหม่อะไรอย่างนี้นะคะแบรนด์ตัวนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ราคาถูกนะคะ เพราะสารสกัดจาก tea tree นะคะ สังเกตได้เลยว่าสารสกัดจาก tea tree เนี่ยจะทำราคาแบบไม่เกิน ห้าร้อย นะคะเซตแบบไม่เกิน ห้าร้อย อย่างแบรนด์ที่แล้วที่ริวเคยรีวิวอ่ะก็ใช้สารสกัดนี้นะคะอ่ะตัวนี้อ่าสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ราคาประมาณเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ทุกคนอย่ามาแบบอุ๊ยตกใจราคาแบบสองร้อยแน่นอนนี่สองร้อย สามร้อยไม่ไม่นะ ตัวนี้เนี่ยราคาถูกกว่านั้นโทนเนอร์จาก Tea Tree แบรนด์ Naturista นะคะ ราคา แปดสิบเก้า บาท คุณพระราคา แปดสิบเก้า บาท ถือว่าถูกมากไม่เกินร้อยเนี่ย อันนี้คือราคา แปดสิบเก้า บาทนะคะ แบรนด์ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นแบรนด์สำหรับคนผิวแพ้ง่าย แล้วก็คนเป็นสิวโดยเฉพาะนะคะ อันนี้เป็นแบบเซตสำหรับเป็นสิวนะนะคะ จริงๆอ่ะมันมีเซตหลายตัวมากทุกคนลองไปหาดูนะคะใน Shopee สามารถซื้อผ่าน Shopee ได้เลยนะคะ แล้วก็แนะนำร้านค้าคือ Shopee Lazada ซื้อได้ช่องทางออนไลน์นะคะ ราคาก็จะประมาณนี้นะคะ จริงๆตัวนี้น่ะไม่ค่อยเห็นของปลอมนะ ไม่ต้องแบบเออ worry ว่าเอ้ยซื้อมาเป็นของปลอมหรือเปล่า คือไม่ค่อยเห็นของปลอมเลยนะคะ ตัวนี้ เพราะมันราคาถูกอยู่แล้วอะเนาะแม่ แล้วมันก็ไม่ใช่แบรนด์แบบที่ต้องอะไรมันปลอมแปลงขนาดนั้นนะคะ เป็นแบรนด์ที่ตามท้องตลาดมาตรฐานนะคะอ่ะตัวนี้น่ะโทนเนอร์สำคัญไหมโทนเนอร์เนี่ยสำคัญมากนะ เพราะว่าโทนเนอร์จะเป็นการปรับค่ามาตรฐานของหน้าเนี่ยให้สามารถรับสกินแคร์ต่างๆได้นะคะ แล้วก็สามารถกำจัดสิ่งสกปรกพวกสิวอุดตันสิวอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ เน้นเลยตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดอะไรบ้าง จริงๆโทนเนอร์คุณสมบัติก็จะเป็นแบบพวกการผลัดเซลล์ผิวอยู่แล้วอะเนาะตัวนี้เนี่ย สามารถใช้งานได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีสารสกัดนะคะ จาก hyaluronic acid นะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเติมน้ำให้กับผิว แล้วก็ตัวนี้ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ไม่มีพาราเบน ไม่มีสารกันเสียมีสารสกัดจากต้น witch hazel ด้วยนะคะ แล้วก็สารสกัดจาก tea tree นะคะ ที่มีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อสิวนะคะ แล้วก็ป้องกันการเกิดสิวใหม่ แล้วก็ยับยั้งการเกิดสิวอักเสบนะคะ มีการรับรองนะคะจาก EcoCells นะคะออร์แกนิกนะคะว่าได้รับรองว่าตัวเนี้ยสารสกัดเป็นออร์แกนิกนะคะ ปลอดภัยสำหรับผิวแพ้ง่ายนะคะ คือบอกเลยว่าหาได้ยากมากเลยนะคะ กับแบรนด์ที่เป็นออร์แกนิก แล้วก็ได้รับการมาการรับรองนะคะ ว่าเป็นออร์แกนิกจริง ๆนะคะ สารสกัดก็เป็นธรรมชาตินะคะอ่ะไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบน้ำนะคะ แบบน้ำเลย นี่แบบน้ำนะคะ แบบน้ำทุกคนเลย มันเป็นแบบน้ำนะคะ เป็นแบบน้ำเนี่ยพอทาไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นน้ำนะคะกลิ่นกลิ่นจะเป็นแบบ tea tree สดชื่นนะคะ ทุกคนเนี่ยถ้าใครยังไม่เคยได้กลิ่น tea tree เนี่ยมันจะเป็นแบบธรรมชาติอะค่ะไม่แบบไม่ใช่แบบน้ำหอมนะคะ คือจะเป็นกลิ่น tea tree ทุกคนต้องแบบไปลองจริงๆนะ มันแบบผ่อนคลายสดชื่นจริง ๆนะคะอ่ะตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มนะคะ คุ้มมาก สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ราคา แปดสิบเก้า บาท แล้วก็ป้องกันสิวเกิดใหม่ ลดสิว ลดนู่นลดนี่ได้ดีมากๆนะคะจากที่ริวใช้มาประมาณเดือนนึงอะริวรู้สึกได้เลยว่าตัวเนี้ยดีจริงๆ แล้วก็จะเป็นแบรนด์ที่ริวใช้แบบประจำเลยอะเพราะมันถูกแล้วมันก็ค่อนข้างดีเลยนะคะอ่ะอันนี้แค่โทนเนอร์นะคะปาไปแบบ ห้า นาทีได้แล้วมั้งอ่ะไปต่อไปเลยเซรั่มนะคะ เซรั่มตัวนี้ นี่เลยเซรั่มบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยดีนะคะ เพราะเซรั่มเนี่ยเป็นตัวที่จะกำจัดสิวได้ค่อนข้างดี เพราะว่ามันเป็นตัวบำรุงไปดูดีกว่า เซรั่มตัวนี้เนี่ยเป็นเซรั่ม tea tree นะคะ เซรั่ม tea tree แต่ไม่ใช่แค่สารสกัด tea tree นะคะทุกคน ตัวนี้ยังได้รับรับรับรองมาตรฐานว่าเป็นอ่าออร์แกนิกเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีสารสกัดจากต้นบีบนะคะ ที่ช่วยปรับความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็อ่าสมดุลนะคะ ไม่ให้ผิวนั้นแห้งกร้านนะคะ แล้วก็จะมีวิตามิน บี สาม นะที่ช่วยลดรอยดำรอยแดง แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ควบคุมความมันบนใบหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี zinc พี ซี เอ นะคะที่ช่วยลดความมันส่วนเกิน แล้วก็เร่งการสมานแผลแล้วก็ลดการอักเสบของผิว ไปดูเนื้อเซรั่มกันดีกว่า เนื้อเซรั่มบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แบบน้ำนะคะ ไม่ใช่แบบน้ำหรอก ไม่ใช่แบบน้ำแต่ว่าเป็นแบบไหนทุกคนไปดูกัน ไม่ใช่แบบน้ำแต่ว่าเป็นแบบนี้ ทุกคนดู นี่ค่ะ เป็นแบบเนื้อหนืดหนืดนะคะ จะกึ่งน้ำก็ไม่ใช่กึ่งเจลก็ไม่ใช่ พอทาไปแล้วเนี่ย ความชุ่มชื้นมาเลย ทุกคนบอกอุ้ยทาไปแล้วมันชุ่มชื้นมันหน้ามันมากแน่เลยพี่ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ทาไปรอประมาณ สองถึงสาม วิ มันจะเคลือบหน้า แต่เคลือบหน้าในที่นี้คือไม่ใช่มันนะคะ ไม่ใช่รู้สึกหน้ามันหน้าเงาหน้าแบบอะไร พอเคลือบหน้าเสร็จ เฮ้ยมันแห้ง มันแห้งมันซึมแล้วอะประมาณ สามถึงสี่ วิได้อะมันจะเริ่มซึมนะคะ เลิศ กลิ่น กลิ่นจะเป็นกลิ่นเดียวกันกับตัวนี้เลยนะคะ ก็คือกลิ่น Tea Tree เพราะว่าสารสกัดหลักคือ Tea Tree ตัวนี้เนี่ยเซรั่มราคาเท่าไหร่พี่ เซรั่มตัวนี้เนี่ย ราคาไม่เกิน สองร้อย บาท เฮ้ย ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ สามสิบมิลลิลิตร ไม่ใช่ สิบห้ามิลลิลิตร ไม่ใช่ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร แต่เป็น ห้าสิบมิลลิลิตร สามารถใช้งานได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ เพราะว่าหยดแค่ สอง หยดก็คือทั่วหน้าแล้ว เอาจริง หยดแค่ สอง หยดก็คือทั่วหน้าแล้ว ราคาตัวนี้ทุกคนมาลุ้นกัน ราคาตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ซื้อได้ที่ Shopee นะคะ ถ้าให้รีวิวแนะนำเนี่ย ซื้อเป็นเซตดีกว่า สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ครบเลย สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ครบเลย เพราะสองตัวนี้รวมกันก็ สองร้อย เกือบ สามร้อย แล้วนะคะ เพิ่มอีก สอง ตัวก็ปังไปเลยนะคะ ก็คือน้ำตบกับเจลล้างหน้านะคะ อ่ะ ตัวนี้เนี่ยถ้ามีโอกาสเดี๋ยวริวจะรีวิวอีก สอง ตัวเสริมให้ทุกคนนะคะ ถ้าแบบคลิปมันปังจริงๆเนาะ อ่ะ ตัวนี้บอกเลยว่าดีนะคะ ตัวนี้หลังจากที่ริวใช้เนี่ยรู้สึกได้เลยนะคะว่าหน้าเนี่ยรูขุมขนกระชับขึ้น อ่า รูขุมขนกระชับขึ้น เพราะตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องของการกระชับรูขุมขนด้วย สิว เกิด คือสิวมันขึ้นไหมก็ขึ้น แต่ว่ามันขึ้นน้อยลง แล้วก็สิวที่มันเป็นสิวเก่าก็ลดลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวแบบอุดตัน สิวอักเสบ แล้วก็สิวเซียนเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ แต่ก็เห็นผลในระดับหนึ่ง สิวเซียนเนี่ยจะเห็นผลเป็นแบบโทนเนอร์มากกว่านะคะ ตัวนี้จะเห็นผลเป็นเรื่องของสิวแบบพวกสิวอักเสบ สิวอุดตัน สิวผด ตัวนี้เห็นผลได้ค่อนข้างโอเคกว่านะคะ อ่ะ สำหรับคะแนนสองตัวนี้เนี่ยริวให้ไปเลยนะคะ ให้ไปเลย เก้าจุดห้า เต็ม สิบ นะคะ ใน rate ราคานี้ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ อยากจะให้ สิบ เต็ม สิบ ได้ไหมได้ แต่มันจะดูอวยเกินไปนะคะ เก้าจุดห้า ได้เลยนะคะ ก็แนะนำให้ทุกคนไปซื้อเลยนะคะ ราคาถูกคุณภาพดี แล้วก็เป็นออร์แกนิกสำหรับผิวแพ้ง่ายสำหรับคนเป็นสิวนะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ ถ้าใครเคยใช้ สอง ตัวนี้ หรือว่าใครเคยใช้แบรนด์ไหน ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่าง หรืออยากให้รีวิวตัวไหน หรือว่าอยากถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ก็จบกันไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ริวด้วยนะคะ บ๊ายบาย